นี่มันความสุขแบบเทพเจ้าอะไรเนี่ย ผู้ชายคนหนึ่งทุ่มเงินมหาศาลซื้อภูเขาทั้งลูก ใช้เวลาถึงสองปีเต็ม สร้างบ้านพักสุดหรูท่ามกลางธรรมชาติ ไม่เพียงแค่สามารถชม ความงดงามของฤดูกาลที่เปลี่ยนแปลง ยังได้ดื่มด่ำมื้ออาหารกับคนที่รัก แถมยังอยู่ท่ามกลางยอดเขาหิมะอีกด้วย คืนที่ยาวนานในห้องซาวน่า ชีวิตที่อิสระและสบายแบบนี้ทำให้คนอิจฉาและริษยา ลุงหมาไม่อยากอยู่ในเมืองเป็นแค่คนธรรมดา จึงมาที่ป่าที่เขาซื้อไว้เองเตรียมสร้างสถานที่ในฝันของตัวเองที่นี่ หลังจากเดินทางผ่านภูเขาและน้ำ ลุงหมาได้เลือกสถานที่ที่ดีที่สุดแล้ว ดังนั้นเขาจึงวางสัมภาระลง เตรียมตัวสร้างบ้านใหม่อีกครั้ง เขาเริ่มต้นด้วยการใช้เคียวตัดหญ้า ไม่นานเขาก็เคลียร์พื้นที่โล่งได้สำเร็จ จากนั้น ลุงหมาใช้ตลับเมตรวัดขนาดของพื้นที่ ครั้งนี้เขาวางแผนที่จะสร้างบ้านไม้สุดหรูและโอ่อ่า แม้ในอนาคตจะมีเพื่อนมาเยี่ยม เขาก็จะมีเรื่องไว้คุยอวด เขาเริ่มต้นด้วยการใช้เสาไม้ทำเครื่องหมายบนพื้น จากนั้นก็เริ่มขุดฐานรากได้เลย เพื่อเร่งความเร็วในการสร้างบ้าน จะได้ย้ายเข้าอยู่บ้านใหม่เร็วขึ้น เขาใช้คาถาเรียกมิตรภาพ เรียกเพื่อนสนิทมาช่วยเป็นแรงงานฟรี แต่สภาพอากาศที่ย่ำแย่ทำให้ความคืบหน้าในการขุดฐานรากล่าช้าไปมาก เสียเวลาไปถึงสองสัปดาห์ครึ่ง กว่าจะขุดฐานรากเสร็จเรียบร้อย หลังจากนี้ลุงหมาจะสามารถเริ่มงานก่อสร้างต่อได้ เขาเริ่มต้นด้วยการใช้ผ้ายางมะตอยรองพื้นอิฐหินเป็นฐาน และใช้ระดับน้ำเพื่อปรับให้ไม้เรียบเสมอกัน จากนั้นก็สามารถยึดพวกมันเข้าด้วยกันได้แล้ว กลายเป็นโครงสร้างพื้นฐาน เพราะในป่ามีแมลงและมดเยอะ ดังนั้นการป้องกันไม้จากการผุและแมลงจึงสำคัญมาก ลุงหมากับเพื่อนสนิทตั้งใจทานยาอย่างจริงจัง พวกเขาทานยาแบบ สามร้อยหกสิบ องศาไม่มีจุดอับเพื่อให้มั่นใจในคุณภาพของโครงสร้าง เมื่อยาแห้งแล้ว พวกเขาก็สามารถตอกไม้เข้ากับโครงสร้างได้ เพราะวัสดุที่ซื้อมาเป็นผลิตภัณฑ์สำเร็จรูป และตอนที่ลุงหมาเลือกซื้อ ยังซื้อแผ่นไม้ที่มีตัวล็อกพิเศษทำให้ตอนติดตั้งง่ายขึ้นมาก แค่ล็อกเข้าด้วยกัน แล้วใช้ตะปูยึดกับโครงก็จะได้โครงพื้นฐานที่แข็งแรง พระอาทิตย์ก็ลับขอบฟ้าไปแล้ว ทั้งสองคนต้องใช้ความพยายามอย่างมาก กว่าจะทำงานนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ พื้นไม้ขนาดยาว สี่ เมตร กว้าง สาม เมตร ก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว ทั้งสองคนเหนื่อยจนทิ้งตัวลงนอนบนพื้นไม้ทันที หลังจากพักผ่อนสักครู่ เพื่อนซีก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ส่วนลุงมาอยู่บนภูเขา หลังจากกินอาหารเย็นง่ายๆ เขาก็สร้างเต็นท์บนพื้นเพื่อค้างคืน เช้าวันรุ่งขึ้น ลุงมาเริ่มงานก่อสร้าง เขาแบกไม้มา เตรียมใช้สร้างโครงสร้างหลักของบ้านไม้ แต่ก่อนที่จะเริ่มสร้างจริง เขาทาสีแอสฟัลต์ลงบนฐานของไม้ก่อน จากนั้นก็สามารถเสียบมันลงบนพื้นได้ แล้วใช้สกรูยึดมันเข้ากับโครงพื้น หลังจากยึดโครงสามชิ้นเสร็จก็สามารถติดตั้งแผ่นไม้เป็นผนังได้ ขั้นตอนนี้ค่อนข้างง่าย เป็นทักษะพื้นฐาน ลุงมาเสร็จงานผนังไปแล้วเศษหนึ่งส่วนสาม แต่ก่อนที่จะปิดผนังทั้งหมด ลุงหมาต้องสร้างโครงหลังคาให้เสร็จก่อน เขาเลือกใช้หลังคาทรงคลาสสิกที่คนทำเอง ดีไซน์ลาดเอียงแบบนี้ช่วยระบายน้ำและเลือดได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อสร้างโครงเสร็จแล้วก็สามารถต่อผนังได้ต่อไป เมื่อผนังเสร็จสมบูรณ์ทั้งหมด เขาก็จะทำตามโครงหลังคา ตัดผนังให้ได้มุมเดียวกัน เพื่อความสะดวกในการติดตั้งหลังคา ต่อไป เขาจะเรียงแผ่นไม้บนโครงหลังคา แล้วใช้ตะปูเหล็กยึดให้แน่น เมื่อแผ่นไม้ถูกเรียงอย่างเรียบร้อยบนหลังคา บ้านใหม่ของลุงหมาก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง จนกระทั่งแผ่นไม้แผ่นสุดท้ายถูกติดตั้งเสร็จสิ้น แล้วมาใช้เครื่องมือในการตัดส่วนที่เกินออกไป ส่วนของหลังคาได้รับชัยชนะในขั้นตอนนี้ ในขณะที่ฟ้ายังไม่มืด แล้วมาเช่นกัน เร่งติดตั้งผนังด้านสุดท้ายของบ้านไม้ ด้วยประสบการณ์ก่อนหน้านี้ ผนังครึ่งหนึ่งก็สร้างเสร็จอย่างรวดเร็ว ในแผนของลาวหมากำแพงที่ว่างจะติดตั้งหน้าต่างบานใหญ่ แล้วมาหยิบแผ่นฟอยล์ฉนวนกันความร้อน ติดตั้งด้านที่หันเข้าหาภูเขาของบ้าน หลังจากทำงานฉนวนเสร็จแล้ว ท้องฟ้าก็ค่อยๆมืดลง แล้วมาก่อกองไฟหน้าประตู เตรียมทำอาหารค่ำแสนอร่อยเพื่อให้รางวัลตัวเอง เช้าวันรุ่งขึ้น ในป่ามีความสงบสุข นกกำลังร้องเพลงอย่างสนุกสนาน ท้องฟ้ามืดครึ้มมาก ลุงม้าก็ได้ดูพยากรณ์อากาศ ช่วงนี้ฝนตกบ่อย ดังนั้นลุงม้าจึงตื่นแต่เช้า เพื่อเริ่มทำกันน้ำบนหลังคา เขาใช้แผ่นฟอยล์อลูมิเนียมเป็นฉนวนรองพื้น แล้วปูด้วยแผ่นยางมะตอยเพื่อการเคลือบผิว เมื่อการปูเสร็จสิ้น ฝนก็ตกปรอยๆลงมาจากท้องฟ้า โชคดีที่ลุงมาได้ทำงานต่อในร่มอย่างสบายใจ รอจนฝนหยุดและฟ้าใส เพื่อนสนิทก็นำหน้าต่างบานใหญ่ส่งมาให้ลุงหมาได้ทันเวลา รวมถึงเตาผิงที่จำเป็นสำหรับการอยู่ในป่า ต่อไปลุงหมาจะปรับปรุงกระท่อมไม้ต่อ เขาใช้เครื่องตัดเจาะรูบนผนังให้เป็นรูปทรงของประตูไม้ เพราะก่อนที่จะตัด ลุงหมาได้เชื่อมแผ่นไม้ของผนังให้เป็นชิ้นเดียวกันแล้ว ดังนั้นสิ่งที่ตัดออกมาคือแผ่นไม้ชิ้นเดียว เพื่อไม่ให้ต้องค้างคืนในป่าคืนนี้ ลุงหมาเองก็ทำงานล่วงเวลาเพื่อติดตั้งหน้าต่างกระจกบานใหญ่ จากนั้นเขาใช้แผ่นไม้ที่เหลือทำเตียงไม้ชั่วคราวขึ้นมา แค่ปูแผ่นรองกันชื้นก็สามารถนอนหลับสบายได้หนึ่งคืน เพราะอยู่ในป่าดงดิบ ไม่มีประตูใหญ่และต้องพักค้างแรมกลางแจ้ง นี่อาจทำให้หมีใหญ่หมีน้อยเข้ามาเปิดบุฟเฟ่เมื่อไหร่ก็ได้ ดังนั้นเพื่อที่จะนอนหลับอย่างสบายใจ วันนี้ไม่ว่าจะยังไงก็ต้องติดตั้งประตูไม้ให้ได้ จริงๆแล้วการติดตั้งประตูใหญ่ค่อนข้างง่าย แต่ลุงหมาไม่ได้ใช้แผ่นไม้ที่ตัดเมื่อวาน อาจจะพิจารณาถึงคุณภาพของแผ่นไม้ ดังนั้นเขาจึงจัดเตรียมใหม่ แผ่นไม้สี่เหลี่ยมผืนผ้าหนาๆขึ้นมาอีกแผ่น ทำเครื่องหมายบนแผ่นไม้ที่ตัดเมื่อวานนี้ แล้วใช้เครื่องตัดในการแปรรูป แบบนี้ก็จะได้ประตูที่พอดีแป๊ะ สุดท้ายใช้บานพับเชื่อมต่อและยึดติดประตูไม้โค้งก็เสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นลุงหมาก็หยิบกระป๋องสีออกมาทาสีน้ำตาลบนประตูไม้ ส่วนผนังเขาเลือกใช้สีอ่อนทา แบบนี้แยกแยะได้ง่าย หลังจากทำสิ่งเหล่านี้เสร็จลุงหมาได้ติดตั้งมือจับประตูไม้ แล้วก็ทำความสะอาดเล็กน้อย ต่อมาเขาได้ลากเตียงไม้ชั่วคราวออกจากกระท่อมไม้ ติดตั้งเสาไว้ในบ้าน แล้วตอกแผ่นไม้เข้ากับเสาและผนัง ก็เสร็จสิ้นการทำเตียงแล้ว จากนั้นเขานำแผ่นไม้ที่ตัดแล้วมาทำเป็นโต๊ะพับ จนถึงตอนนี้แผนการของลุงมาเสร็จไปครึ่งหนึ่ง หลังจากลุงหมาสร้างบ้านไม้เบื้องต้นเสร็จเขาก็รีบพาไปเว่งมาชมทันที ทั้งสองเดินทางข้ามเขาและน้ำมาถึงจุดหมาย ลุงหมายึดหลักการให้เกียรติผู้หญิงก่อน จึงเชิญไปเยกวงเข้าไปชมบ้านก่อน แต่สิ่งที่คาดไม่ถึงคือ ไอ้หนุ่มนี่ไม่ให้คนอื่นพักเลย พอมาถึงก็ให้สาวสวยทำงานทันที จนสาวสวยหน้าแดงด้วยความโกรธ แต่ลุงหมาเองก็ไม่กล้าทำเอง ยืนดูสาวสวยทำงาน เขาเลยรีบทำงานบ้างเพื่อคลายความอึดอัด ลุงหมาเริ่มขัดโต๊ะไม้ให้เรียบร้อย ป้องกันไม่ให้มีเศษไม้ตำไปโดนคนที่รักตอนทานข้าว จากนั้นสาวสวยก็ทำความสะอาดบ้านจนเรียบร้อย ต่อมาทั้งสองคนก็เริ่มเตรียมอาหารกลางวันของวันนี้ มองดูทั้งสองคนทานอาหารอย่างมีความสุข ในตอนดึกที่กำลังตัดต่อวิดีโอ น้ำตาที่กลั้นไว้ไม่อยู่ก็ไหลออกมาจากมุมปาก หลังจากอิ่มหนำสำราญแล้ว อาจเป็นเพราะสาวสวย ไม่ค่อยพอใจกับบ้านไม้ของลุงหมา เธอจากไปด้วยท่าทีไม่เต็มใจ ลุงหมารีบตามไปทันที หลังจากส่งสาวสวยลงจากเขา ลุงหมาก็รีบกลับมาปรับปรุงกระท่อมต่อ หวังว่าครั้งหน้าที่เชิญเธอมา จะทำให้เธอพอใจ ฤดูหนาวกำลังจะมาถึง อุณหภูมิก็ลดต่ำลงเรื่อยๆ เตาผิงที่เพื่อนสนิทมอบให้ต้องประกอบขึ้นมาแล้วหลังจากทำเครื่องหมายบนผนัง ตัดรูตามขนาดที่กำหนด ก็สามารถติดตั้งฉนวนกันไฟและท่อควันได้ จากนั้นต่อท่อควันเข้าไป เตาผิงไร้ควันใช้งานได้จริง ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลุงมาเอาไม้บางส่วนมาจุดไฟในเตาผิง เมื่อไม้เริ่มเผาไหม้ อุณหภูมิในกระท่อมก็ค่อยๆสูงขึ้น ลุงมารู้สึกว่าเสาเตียงเกะกะเล็กน้อย เขาจึงทำเครื่องหมายบนเสาเตียง แล้วถอดออกมาตัดให้พอดี จากนั้นนำเสาเตียงที่ตัดแล้วมาติดกับแผ่นไม้ ใช้แผ่นไม้ตกแต่งให้ดูสวยงามไปด้วย เพราะในป่ามีแมลงเยอะ ลุงมาเลยใช้ปืนพ่นไฟทำการ เคลือบผิวภายในบ้านทั้งหมด วิธีนี้เมื่อเทียบกับการทาสีแล้ว เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพมากกว่า เพื่อป้องกันเวลานอน หมีใหญ่หมีเล็กมาเยี่ยมบ้าน เขายังติดตั้งกลอนประตูอีกด้วย เวลาผ่านไปเร็วมากตอนที่ทำงาน ไม่ทันรู้ตัวก็ถึงตอนเย็นแล้ว เขาเริ่มเตรียมอาหารเย็นสำหรับวันนี้ ลุงมาผสมเนื้อกับผักและเครื่องปรุงรส แล้วใส่ลงในหม้อตุ๋น จากนั้นก็นำไปตุ๋นบนเตาผิง ระหว่างที่ลุงหมาดื่มชาและรอ ภายในบ้านเต็มไปด้วยกลิ่นหอมของอาหาร ลุงหมาที่หิวมาทั้งวันก็เริ่มกินอย่างอร็ดอร่อย เช้าวันรุ่งขึ้น ลุงหมาก็เริ่มแผนการขั้นต่อไป เพื่อให้ฤดูหนาวผ่านไปอย่างสบายยิ่งขึ้น ห้องซาวน่าจึงเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ ด้วยประสบการณ์การสร้างจากครั้งก่อน ดังนั้นโครงฐานของห้องซาวน่าสร้างเสร็จอย่างรวดเร็ว เนื่องจากห้องซาวน่าต้องการความแน่นหนาเป็นพิเศษ ดังนั้นโครงฐานจึงถูกทาด้วยยางมะตอยโดยคุณลุงมา จากนั้นเขาก็ติดตั้งระบบท่อระบายน้ำ เมื่อเสร็จแล้วก็สามารถปูพื้นได้ คุณลุงมาทำงานล่วงเวลา เพื่อให้ได้อบซาวน่าเร็วที่สุด เขาราวกับมีเรดบูลไหลเวียนในเส้นเลือด กลายเป็นเครื่องจักรที่ไม่รู้จักเหนื่อย หลังจากปูพื้นเสร็จแล้วก็ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดพัก เขายังสร้างกำแพงต่อไป เมื่อไม้เริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ ห้องซาวน่าก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง ลุงมาใช้เครื่องตัดส่วนที่เกินออก คำนึงถึงว่าตอนกลางคืนอาจจะฝนตก เขาจึงปูผ้ากันน้ำชั่วคราว นกที่ตื่นเช้าจะได้กินหนอน แต่นกยังไม่ได้กินข้าว ลุงมาเริ่มทำงานแล้ว หลังคาห้องซาวน่าเขายังคงเลือกวิธีการสร้างด้วยตัวเอง ในขณะที่ลุงมากำลังยุ่งอยู่ เพื่อนสนิทของเขาได้นำไม้มามากมาย ด้วยไม้เหล่านี้และมิตรภาพที่มี ลุงมาจึงได้ปิดหลังคาเสร็จอย่างรวดเร็ว ต่อมาเขาเริ่มตกแต่งภายใน เขาเริ่มด้วยการทำเก้าอี้ซาวน่า จากนั้นใช้ฟอยล์อลูมิเนียมเติมผนังแม้จะดูบาง แต่จริงๆแล้วไม่หนาเลย แต่ก็เพียงพอที่จะรักษาความร้อนในห้องซาวน่า สุดท้ายก็ปูด้วยแผ่นไม้ได้เลย เพื่อให้สอดคล้องกับสไตล์การสร้างบ้านไม้ ประตูห้องซาวน่าก็ใช้ดีไซน์แบบโค้งมนเช่นกัน หลังจากตัดประตูเสร็จ ลุงหมาได้นำเศษไม้ที่เหลือ มาประกอบเป็นเตียงไม้ในห้องอีกตัวหนึ่ง แบบนี้ถึงเพื่อนจะมาเยอะก็ยังพักได้สบาย มาผู้เหนื่อยล้ากินข้าวเย็นง่ายๆ แล้วรีบเข้านอนเพื่อฟื้นฟูแรงกาย เช้าวันรุ่งขึ้น เขาก็ติดตั้งประตูไม้ให้ห้องซาวน่าและทาสีให้เข้ากับบ้านไม้ จนถึงตอนนี้บ้านพักในป่าของเขาก็เสร็จสมบูรณ์ เมื่อพบกับเขาอีกครั้งฤดูหนาวก็มาเยือนแล้ว ไม่รู้ว่าเขาทำเมื่อไหร่ เงียบๆ สร้างระเบียงชมวิวขนาดใหญ่ และเขาต่อไฟฟ้าเข้าบ้าน ยังนำแหล่งน้ำจากภูเขามา เขาใช้ก้อนอิฐแดงแยก ระหว่างห้องซาวน่ากับผนังไม้ ชุดอุปกรณ์ซาวน่านี้ลุงมาใช้เงินไปไม่น้อยเลย แต่คุ้มค่ามากจริงๆ มันรับประกันได้ว่าซาวน่าจะร้อนขึ้น หลังจากติดตั้งเสร็จเขานำซาวน่ามา ล้างด้วยน้ำสะอาดแล้ววางบนเตาซาวน่าเพื่อให้ร้อน ระหว่างรอให้ร้อน ลุงหมาก็ทานอาหารเย็นง่ายๆ หลังจากกินอิ่มดื่มเต็มแล้ว เขาก็รีบเริ่มสัมผัส ความสนุกของซาวน่ากลางป่า หลังจากอบซาวน่าแล้วก็ใช้หิมะล้างตัว ถ้าอยู่ที่บ้านเกิดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของฉันให้ผู้ใหญ่เห็น ต้องโดนด่าว่าบ้าแน่ๆ เมื่อฤดูหนาวมาถึง ป่าและบ้านพักต่างๆ ก็กลายเป็นสีเงินขาว และเขาอยู่ที่นี่เพลิดเพลินกับอิสรภาพและช่วงเวลาอันแสนสบายเพียงลำพัง บางทีนี่อาจเป็นเสน่ห์ของธรรมชาติป่าเขาก็ได้ ถ้าเป็นคุณ คุณจะชอบไหม?